ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจยักษ์ก็กำลัง เขาจะถมดินตรงเนี้ยค่ะดินมาใส่ตรงนี้ให้เต็มนะคะ ดินรถโอ๊ย ลิ้นรัว เช้าเช้าพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ ดินทั้งหมดอะหกรถ ค่ะค่ะ อ๋อได้ค่ะได้เดี๋ยวบอกให้ ผู้รับเหมาค่ะผู้รับเหมา แต่ต้องให้พี่ขับเขาไล่มาดินมาเรื่อยๆค่อยๆไล่มาเพราะว่าจะมาทีเดียวมันก็ไม่ได้ ใส่ แต่ว่าต้องค่อยๆไล่มาเพราะว่ามันแห้งมาไม่ได้ดินก็จะเอาให้ถึงตรงขอบนี้เลย เนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องเราต้องค่อยๆไล่ อย่างที่บอก แรกๆสุดพี่ขับแกคือ ถ้าจะเอา ดันกำแพงออกอะเลยได้อยู่แต่ว่าแกกลัวตะปูแกเลยเอาทราย ลองๆไว้ <laughs> ค่อยๆไล่ไล่มาเรื่อยๆเพื่อมีตะปูแกบอกเพราะว่าปันปันในวิธีนี้ ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงกำแพงละ เนี่ยค่ะกำแพงที่เราออกก็จะเอาให้มันถึงขอบนี้ เขาจะสร้างอะไรต่อเขาไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่าลงรถคืออันใหญ่ๆอันนี้ขยายเพิ่มนะคะ แล้วก็ไปกวาดดินตรงนี้มาด้วย นี่ค่อยๆไล่ค่ะไล่ทีละนิดทีละนิด ดินหกรถสิบล้อนี่คือถ้าใช้แรงงานคนเนี่ยโอ้ พอได้แหละ <laughs> ใช้รถด้วยค่ะแป๊บเดียวสะดวก ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราต้องดูเวลาอีกทีเมื่อกี้เราเริ่มมา เมื่อตอนตีเจ็ด ครึ่ง เราดูว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงละ น่าจะชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆน่าจะเสร็จนะคะ เพราะว่า อันนี้งานก่อนที่เราจะเข้าสวน เข้าสวนนี่คืองานปกติค่ะ อันนี้งานสักเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ในบรรดาร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรา น้อยมากค่ะ ฝั่งนู้นมีตะปูไม่แน่ใจค่ะ อ๋อเขตอยู่ตรงนู้น ต้องค่อยๆไล่อะ นี่ค่ะยังเหลืออีกสักสามรถ แป๊บหนึ่งนะคะ ให้แค่ไอ้ทำพังกำแพงไปถึงขอบสังกะสี ถึงขอบสังกะสีดูสังกะสีตรงนั้นเลยนะ ดินลงไปเลย เพื่อนขับแต่กี้แกไม่ได้ยินอ่าผู้รับเหมาสั่งต้องสั่งงานใหม่ที่ถอยมาเก็บ ต้องค่อยๆไล่ไปลากไปอุ้ยดินตรงนี้จริงๆถ้าเกิดเราไม่แน่นนะเละเหมือนกันนะดูร่องรอย นี่นะคะ เดี๋ยวเราย้ายมุมหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเดี๋ยว คลิปนี้เริ่มใจนี่ไปละ มองไม่เห็นนี่ค่ะไปถึงนู่นนะขอบสังกะสีเลย นี่ยังเหลืออีกสัก ถ้าว่าตีเป็นรถก็สองรถได้นะ กองไว้ ตรงนั้นก็มีไม้เดี๋ยวน่ากลัวอยู่ นี่นะคะตรงตอนแรกเราเข้าใจว่า ไอ้ นั่นน่ะ ทำโรงรถ แต่พอดูแนวเฮ้ยเนี่ยเนี่ยระดับที่เจ้ายักษ์ยืนอ่ะ ไม่น่าเข้าได้ ถ้าเข้าได้ก็พอดีเป๊ะแหละ น่าจะก่อสร้างเพิ่มนะคะตรงนี้ ทำเพิ่มไป ก็จะเดี๋ยวเอาดินปรับดินตรงนี้ไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิป ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ